ได้บักละ มีของกินข้าวเที่ยง
เออ เออ
เออ อยู่กับพ่อแม่ แม่กับพ่อจ้า เต็มบ่
เออ
เออ ซื่อๆ
มึงเฮ็ดอีหยังวุด มึงนี่วะ มึงเฮ็ดอีหยังวุด
เดี๋ยวละ มีสองปาก
เอ้า ขาว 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 กิดิง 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 แม่นขาข้อขับแล้วบ่จัก
โอ้ย ขับไปไหน ดึงกับรูดหัวมึง
บ่
ดึงมาใส่เก็บ
หิวแล้วมันวะ
หิวนะ มันหอมที่นี่ มันดื้อตึงดึงที่นี่ มันไปหาเหาให้หนูเด้อ นี่เด้ นี่เด้ ตัวนึง นี่เด้ เด้ดำๆ นี่เห็นบ่เบิดนี่
ใช่
เด้ นี่ ออกมาเลย
ได้นำอีอุ่มมาจาก ได้เหานำอีอุ่ม
ตัวแม่นมาอยู่หูแหละ นี่ นี่ แม่นอีหลี นี่เด้ เห็นบ่ ดำๆ
ไปเอาไม้ใส่ขาว หืม
นี่ นี่ มึงเบิ่งตี้นี่ นี่อีกคน โอ้ย ท่านเลยอันนั้น ท่านได้ตรวจสภาพอยู่ อย่าติง
มันบ่ให้หาเว้ย
นี่เด้ มันตีนี่ ข้างนี่ดำๆ นี่ ยังอีก มันบ่ต้องหนี
พอแล้ว พอแล้ว มันว่า
พอแล้วก็คัน เห็นบ่ล่ะ มันคัน คันในใบหู เกาอยู่ แงะๆๆๆ ไปหา ของไผหาก็บ่ให้หา
กัดกระโดด งับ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 
เรื่องอย่าติง ในใบหูนี่ เห็บแนวนี้มันมักอยู่ใบหู มื้อนี้แหละมันรักษาบ่ได้ ทาอันนี้อาบน้ำเนี่ย ทานำใบหู ทาอันนี้ไปเลย ทั่วเบิดโตโลด เบิดไปซื้อใหม่
มันบ่อยู่ซื่อเว้ย กวนดีๆ มันว่า <laughs> กวนดีๆ นะขาวเนาะ กวนดีๆ เนาะ <laughs> เอ้ย อย่ามาหมุนกูติละนะ ขี้กระเดียม นิ่งๆ
หิว หิว เพิ่นว่านะ หิวจังเลย